สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแซ่บๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้รองพื้นรีเบคก้าเบอร์สองนะคะ จะบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนียนมากดูสิทาครั้งเดียวเองค่ะทุกคน เดี๋ยวฝ้ายจะทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนอันนี้ทาครึ่งหน้า <laughs> แต่งหน้าครึ่งเดียวนะคะ เห็นไหมระหว่างข้างที่ทากับไม่ทา มันแตกต่างกันมากแม่ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แป้งพับของรีเบคก้าเบอร์สองนะคะ ทุกคนนี่ทาลงไปเลย นี่ข้างที่ทาก็จะมีความ matte ขึ้นมาส่วนข้างที่ยังไม่ทาก็จะมีความฉ่ำแล้วก็มา bake ใต้ตากันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทาตาแบบเฉียวๆ จะทาแบบว่าวิ่งห่างขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนสะบัดแปรงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลส้มๆ หรือส้มน้ำตาล <laughs> ไม่รู้มาคัดให้มันเฉียวๆนะคะ แล้วก็ใช้สีดำนะคะมากรีดแทนอายไลเนอร์นะคะ ให้มันฟุ้งๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกรีดอายไลเนอร์อีกนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มาทาตาล่างด้วยนะคะ ทุกคนไม่ให้มันลอยนะ ให้มันเชื่อมกันนะคะ แบบนี้ ต่อไปก็มากรีดอายไลเนอร์กันเลยค่ะ อยากจะบอกว่า <laughs> อายไลเนอร์เนี่ยยากมากงานนี้นะคะ กรีดไม่เท่ากันด้วยอีกข้างหนึ่งไม่เฉี่ยวนะคะ แต่ก็เอามุมกล้อง พอกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วเรามาติดขนตากันเลยค่ะทุกคน วันนี้ขนตาปังมาก ปังแบบปังมากฝอสุดนะคะขนตาวันนี้นะคะ นี่เห็นไหมพอติดแล้วสวยเลย <laughs> แล้วเราก็มาเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วของรีเบคก้านะคะ อันนี้ฝ้ายใช้ดินสอเนี่ยเขียนโครงไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้แบบฝุ่นนะคะ มาระบายในคิ้วนะ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาอายไลเนอร์มาเขียนคิ้วทับตรงหางนะคะ พออายไลเนอร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แปรงนะคะมา blend blend ให้คิ้วของเราเนี่ยมันนัวๆนะคะ ต่อไปก็มา contour ใบหน้ากันเลยค่ะ อยากฝ่อแค่ไหน contour ไปเลย เสร็จแล้วก็มาไล่ด่างกันนะคะ จมูกเราต้องพุ่งค่ะคุณพี่ <laughs> จัดไปค่ะไฮไลท์ฟาดๆนะคะ นี่แบบนี้แล้วเราก็มาทาแก้มแต่ว่าวันนี้แก้มจะทาแบบแค่ข้างๆนะคะ แล้วก็ปัดไฮไลท์ปังๆกันเลยจ้า สู้แสงมากนะคะ แล้วก็มาไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วกันเลยค่ะทุกคน แบบนี้เห็นไหมคิ้วเราก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็มาทาลิปกันเลยค่ะทุกคน มันแซ่บมากนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบทาลิปสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนมันดูแบบว่ามันดูฝ่อดีอะมันดูออกล่าได้ <laughs> แล้วก็ finish look แล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง สวยไหมคะ ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติชมไว้ได้เลย